สวัสดีค่ะ มาต่อกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ครูอ้อยจะมาสอนเรื่องสมาชิกที่ดีของครอบครัว ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ แนวทางปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่1นะคะก็คือ มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ 2 เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่และก็ผู้มีพระคุณ 3 รู้จักกล่าวคำขอคุณขอโทษ ต่อไปมีสัมมาคารวะ ตามด้วยปฏิบัติตามข้อตกลงกติกากฎระเบียบของครอบครัว ต้องมีวินัยนะคะ ต้องมีระเบียบวินัย มีเหตุผลและก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีน้ำใจและก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมของครอบครัวนะคะ นี่คือการยกตัวอย่าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ทีละนะคะทีละข้อแล้วก็เรียนรู้ในส่วนของนะคะ มีภาพประกอบด้วย เพื่อที่จะขยายความเข้าใจให้เด็กๆมากยิ่งขึ้นนะลูกนะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะนะคะ มาเรื่องแรก มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และก็ญาติผู้ใหญ่นะคะ มาดูตัวอย่างเลยนะลูกนะ เช่นนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังดูแลคุณพ่อที่ไม่สบายก็เรียกว่ากตัญญูต่อพ่อแม่ใช่ไหมลูกนะคะกตัญญูต่อพ่อ ต่อไปภาพที่2แสดงถึงความกตัญญูอย่างไรนะคะ ช่วยทำงานบ้านนะคะ แสดงถึงความกตัญญูต่อพ่อแม่เช่นเดียวกันนะลูกนะ ต่อไปนะคะป้อนอาหารให้คุณยาย ก็แสดงถึงความกตัญญูต่อญาติผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และก็ญาติผู้ใหญ่นะคะเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำการบ้านนะคะ คุณแม่คุณพ่อคอยนั่งสอนใช่ไหมลูกนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่สั่งสอนให้เราตั้งใจเรียนนะคะขยันในการทำงานเราก็เคารพเชื่อฟังแสดงว่าเป็นเด็กดีไหมลูก เป็นเด็กดีนะคะเคารพเชื่อฟังนะคะทำการบ้านหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแสดงว่าเด็กคนนี้เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ต่อไปนะคะ แม่กำลังสอนเด็กผู้ชายคนนี้ยืนฟังอย่างตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงถึงการเคารพเชื่อฟังนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรลูกกำลังเอาเงินหยอดกระปุกออมสินนะคะ พ่อกับแม่และญาติผู้ใหญ่จะสอนให้เด็กรู้จักประหยัดเก็บออมแสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เอาเงินมาหยอดกระปุกออมสินแสดงว่าเคารพเชื่อฟังในคำสั่งสอนของพ่อแม่และก็ญาติผู้ใหญ่นะคะไปดูความดีต่อไปนะคะ มีสัมมาคารวะและรู้จักกล่าวคำขอบคุณและขอโทษต่อผู้อื่นไปดูตัวอย่างค่ะ นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับแสดงว่า มีสัมมาคารวะนะคะและก็รู้จักใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะด้วยนะลูกนะไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะพี่ขอโทษที่ไม่ได้ตั้งใจแต่เผลอออกแรงเยอะไปหน่อยนะคะแสดงว่าพี่ชายคนนี้กำลังกล่าวคำขอโทษน้องชายใช่ไหมลูกแสดงว่า รู้จักกล่าวคำขอโทษต่อผู้อื่นนะคะ ต่อไป สวัสดีครับคุณปู่คุณย่านะคะ แสดงว่า มีสัมมาคารวะ ถ้าเราได้รับสิ่งของจากญาติผู้ใหญ่จากพ่อแม่เราต้องรู้จักกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะคะเด็กๆไปดูความดีในข้อต่อไปกันเลยนะคะ ปฏิบัติตามข้อตกลงกฎระเบียบของครอบครัวนะคะ ครอบครัวสามารถสร้างข้อตกลงและก็กฎระเบียบขึ้นมาได้นะคะเราในฐานะลูกต้องทำตามนะคะ มาดูนะคะตัวอย่างแรก หนูเข้าใจแล้วค่ะว่าการเล่นเกมจนดึกทำให้นอนตื่นสายและไปโรงเรียนไม่ทันหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะดีไหมคะลูก เด็กผู้หญิงคนนี้พูดมาเป็นสิ่งที่ดีแม่ก็เลยบอกว่าดีแล้วลูกนะคะแสดงว่าเด็กคนนี้นอกจากเชื่อฟังแล้วยังทำตามข้อตกลงและก็กฎระเบียบของครอบครัวที่แม่สร้างขึ้นมานะคะบอกว่าอย่านอนดึกแสดงว่าเด็กคนนี้ไม่นอนดึกแล้วนะคะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่และยังปฏิบัติตามข้อตกลงกฎระเบียบของครอบครัวด้วยนะลูกนะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะคุณแม่กำลังสอนการบ้านให้ลูกอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่พูดว่าทำการบ้านให้เสร็จก่อนไปเล่นนะจ๊ะแล้วลูกที่ดีควรทำยังไงคะ ครับ แสดงว่าทำตามกฎข้อตกลงไหมลูก ปฏิบัติตามกฎข้อตกลงนะคะตกลงกันว่าต้องทำการบ้านให้เสร็จเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีเช่นเดียวกันนะคะไปดูความดีในข้อต่อไปนะคะ ล้างจาน เพราะฉะนั้นความดี ของการล้างจานเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จทุกครั้งนะคะ และเราไปล้างจานทำตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้แสดงว่าเป็นการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ต่อไปช่วยกันทำความสะอาดนะคะแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบตกลงกันไว้ว่าทุกคนต้องช่วยกันและปฏิบัติตามข้อตกลงก็แสดงว่าเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวเช่นเดียวกันไปดูความดีข้อต่อไปนะคะ ความดีข้อต่อไปนะคะ มีเหตุผลและยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นมาดูตัวอย่างกันนะคะเด็กผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันนะคะมาดูสิคะว่าเขาจะชวนกันทำอะไร เราแบ่งกันทำงานบ้านที่ถนัดดีไหมพี่ถามน้องน้องตอบว่า ดีค่ะพี่แสดงว่า มีเหตุผลไหมคะมีเหตุผลและก็ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะต่อไปตัวอย่างต่อไปทุกคนไปเที่ยวกันน่าจะไปเที่ยวที่ไหนลูกมีห่วงยางไปด้วยไปเที่ยวทะเล นะคะการที่เราจะไปเที่ยวนะคะก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องมีการสอบถามกันว่าแต่ละคนอยากไปเที่ยวไหนในวันหยุดใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเวลาตกลงกันเราก็ต้องรับฟังเสียงข้างมากนะคะว่าทุกคนในครอบครัวเสียงส่วนใหญ่จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะแต่ก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของพ่อกับแม่เหตุผลที่เลือกไปทะเลเพราะอะไรนะคะทำไมไม่เลือกไปตามที่เราอยากจะไปนะคะเพราะฉะนั้นต้องยอมรับและก็มีเหตุผลนะคะ ไปดูความดีในข้อต่อไปนะคะ มาถึงความดีในข้อต่อไปนะคะ มีระเบียบวินัยและน้ำใจต่อผู้อื่นมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตื่นนอนขึ้นมาเก็บที่นอนนะคะพับผ้าห่มเรียบร้อยแสดงถึงการมีระเบียบวินัย ตัวอย่างต่อไปค่ะพี่สาวกำลังสอนการบ้านให้น้องแสดงถึง การมีน้ำใจต่อน้องใช่ไหมคะต่อไปค่ะ พี่ชายดูแลน้องแสดงว่ามีน้ำใจนะคะช่วยเหลือดูแลน้องนะคะไปดูตัวอย่างความดีข้อต่อไปนะคะ มีความรับผิดชอบมีความขยันอดทนอดกลั้นนะคะ ตัวอย่างนะคะ เราเป็นนักเรียนนะคะเราเป็นลูกเราเป็นนักเรียนหน้าที่ของลูกก็คือตั้งใจเรียนหนังสือเพราะฉะนั้นเราต้องมีความรับผิดชอบหมั่นทบทวนบทเรียนใช่ไหมคะ นอกจากมีความรับผิดชอบแล้วการที่เราหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ แสดงถึงความขยันด้วยนะคะลูกนะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เราช่วยพ่อแม่ล้างจานต้องนั่งนานๆใช่ไหมเมื่อยใช่ไหมลูกแสดงว่าเราก็มีความอดทนอดกลั้นกว่าจะล้างจานเสร็จก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ ตัวไปนะคะ กวาดบ้านนะคะแสดงว่าเมื่อเราได้รับคำสั่งนะคะ เราก็ทำตาม คำสั่งของแม่แสดงว่าเรามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนั่นเองนะคะไปดูความดีในข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ มีความเมตตากรุณา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือผู้อื่น มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ พี่น้องเล่นของเล่นกันนะคะ การที่เราเล่นกันหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส มีของเล่นก็แบ่งปันกันเล่น แสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ต่อไปนะคะ มีหนังสือก็แบ่งกันอ่าน แบ่งกันนะคะ แบ่งความรู้ให้กันนะคะ แสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ ให้อาหารสัตว์เลี้ยง แสดงถึงความเมตตากรุณานะคะ เมตตากรุณานะคะ เมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะ ถ้าดูแลน้องนะคะ ก็ต้องเมตตาต่อน้องใช่ไหมคะแบ่งขนมให้น้องทาน ดูแลน้องไปด้วยนะคะ ก็ถือว่ามีความเมตตาต่อน้องนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ หยิบน้ำมาให้คุณยายดื่มใช่ไหมคะ แสดงถึงการช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ไปดูความดีข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ มาถึงความดีต่อไปนะคะ มีส่วนร่วมในกิจกรรมของครอบครัว ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ร่วมรับประทานอาหารนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ร่วมนะคะ ร่วมกิจกรรมทำงานบ้านนะคะ กับครอบครัวนะคะ มีส่วนร่วมในกิจกรรมของครอบครัวนั่นเองนะคะ ไปดูความดีข้อต่อไปนะคะ มาถึงผลของการทำความดีนะคะ ผลของการทำความดี นะคะ ผลของการทำความดีเกิดกับตัวเองนะคะ ตัวเองจะรู้สึก แฮปปี้ แสดงว่าเมื่อเราทำความดีผลที่ได้รับกับตัวเราเองก็คือเราจะมีความสุข แล้วถ้าต่อครอบครัวล่ะคะ ครอบครัวก็จะมีความสุขเช่นเดียวกัน บางครั้งก็จะได้รับคำชมเชยเก่งมากลูกนะคะ จากคุณแม่ใช่ไหมคะ จากญาติผู้ใหญ่นะคะ นอกจากเราจะมีความสุขแล้วเรายังรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวนะคะ ถ้าทุกคนในครอบครัวช่วยกันนะคะ ทุกครอบครัวนั้นก็จะมีความสุข นอกจากมีความสุขแล้วนะคะ บางครั้งเราก็ได้รับคำชมเชยใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ภาระงานนะคะคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 52 นะคะ ให้นักเรียนอ่านแล้วก็วิเคราะห์ว่าสิ่งไหนควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัตินะคะ แล้วก็ทำงานส่งครูนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ